ช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรชาตาคุณขวัญวดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าประมวลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในแง่ของสาเหตุอาจารย์ให้น้ำหนักกับมิติไหนมากที่สุดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
คือก็ต้องเรียนว่าน่าจะเป็นหลายปัจจัยที่จะเข้ามามี ส่งผลต่อความคิดการตัดสินใจของเขา
ค่ะ
เรื่องของการใช้สารเสพติดมาเป็นระยะเวลานานตามข่าวนะครับต้องมีการตรวจสอบครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับและเรื่องของสภาพจิตใจความเครียดสะสมมาจะเริ่มจะต้องถูกให้ออกจากงานถูกดำเนินคดีอาญานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น ตัวที่ทำให้เขาเนี่ยคิดตัดสินใจที่แตกต่างจากคนอื่นและก่อเหตุในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมดูจะให้ความสนใจก็คือพื้นเพของตัวผู้ก่อเหตุค่ะอาจารย์พุ่งเป้าไปที่เรื่องไหนบ้างคะทำไมถึงเลือกจุดเปราะบางอย่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งจริงๆแล้วการที่เป็นคนในแวดวงตำรวจมาก่อนก็คงจะรู้ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยคนที่เขาจะเข้าไปก่อเหตุมันคือเด็กเล็กๆมากๆคนที่เคยทำงานด้านความมั่นคงก็คงจะต้องโปรเทคในจุดนี้มากกว่านะคะ
ครับแน่นอนครับใน สถานดูแลเด็กเล็กกันนะครับ โอกาสที่เด็กจะต่อสู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเด็กก็ต่อสู้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วครูพี่เลี้ยงต่างๆที่ดูแล ก็แนวโน้มก็ต่อสู้ไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นจุดมุ่งหมายในการก่อเหตุนั่นหมายความว่าประสงค์ต่อชีวิตของเหยื่อประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองอาจจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึกว่าผู้เสียชีวิตนะครับ มีความเกี่ยวข้อง กับตัวผู้ก่อเหตุบ้างหรือไม่อย่างไรไม่ว่าจะเป็น ลูกหลานใครที่มีความขัดแย้งหรือมีปมอะไรในใจ กับผู้ก่อเหตุบ้างหรือไม่ ประเด็นตรงนี้จะมีความสำคัญครับจะได้ใช้ในการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ต่อไป
ค่ะ
เช่นในจุดมุ่งหมายของผู้ก่อเหตุเองเนี่ยแน่นอนที่ก่อเหตุณตรงนี้เพราะหวังจำนวนเหยื่อผู้เสียชีวิต จะมีปริมาณมากนะครับ น่าจะเป็นสองประเด็นนี้ครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นการถอดบทเรียนนี้ในมุมมองของอาจารย์น่าจะต้องพุ่งเป้าที่จุดไหนบ้างที่จะต้อง แงะออกมาให้ได้หาเหตุให้เจอนะคะอาจารย์คะ
ในหลายประเด็นเลยนะครับตั้งแต่ ระดับนโยบาย แน่นอนครับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเอง เพื่อที่มีอาวุธได้รับการฝึกฝนเรื่องการใช้อาวุธ สิ่งสำคัญคือต้องประเมิน การตรวจสอบเรื่องสุขภาพจิต
ค่ะ
ความพร้อมในการจะครอบครองอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นปืนของทางราชการและปืนส่วนตัว
ค่ะ
ประการต่อมาถ้ามีปัจจัยเสี่ยง ที่เขาอาจจะใช้ปืนไปทำร้ายคนอื่นเช่น มีพฤติกรรมก้าวร้าวซื้อปืนไปยิงสัตว์ยิงปืนขึ้นฟ้าบ่อยครั้งเวลาเมาเหล้าเสพยา
ค่ะ
อืม
เสพติดถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าพยายามฆ่า เหล่านี้จะต้องมาพิจารณาประกอบกันว่าเขาเหมาะสมไหมที่จะมีอาวุธปืนไว้ตามกฎหมายอยู่
ค่ะ
ประการต่อมาถ้าถูกให้ออกจากราชการ
ค่ะ
แน่นอนครับหน่วยงานก็มีความเข้มงวดกวดขันเรื่องเหล่านี้แต่สิ่งที่ต้องทำตามมาคือ การประเมินให้ความสำคัญติดตามดูแลเขาหลังจากนั้นเพราะว่าสุดท้ายเขาออกจากราชการไปแล้ว เขาก็ยังอยู่ในชุมชนในสังคมไทยถูกไหมครับเขาไม่ได้หายไปจากไหนจากประเทศไทย นั่นแหละครับการบูรณาการการเชื่อมต่อกันระหว่างหน่วยงานระหว่างชุมชนตรงนี้มีความสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรายังไม่ได้มีการจำกัดควบคุมการใช้อาวุธปืน อย่าง พูดง่ายอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่ายังไม่มีการประเมินสุขภาพจิตของคนที่ยังมีใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นรอยต่อช่องว่างช่องโหว่ให้เขาเนี่ยซื้อปืนไปก่อเหตุลักษณะนี้ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าวิเคราะห์ตามที่อาจารย์พูดว่าการเลือกก่อเหตุที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยคือต้องการจำนวนของความสูญเสียที่มากขึ้นแต่แล้วทำไมผู้ก่อเหตุถึงตัดสินใจฆ่าตัวเองในภายหลังอะไรน่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายในเรื่องนี้ได้คะ
คือผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับอาจจะต้องประเด็นแรกต้องเป็นการตรวจสอบก่อนว่าเขามีการใช้สารเสพติด มาก่อนก่อเหตุหรือไม่ ถ้ามีการใช้สารเสพติดมาเนี่ยแน่นอนครับวิธีการคิดการตัดสินใจความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย ไม่มีละแตกต่างจากคนทั่วไปแน่นอน ประเด็นต่อมาคือหลังจากก่อเหตุแล้ว ทำไมถึงไม่ทำการ ทำร้ายตัวเองณตรงจุดนั้นเลยแต่กลับไปทำร้ายคนอื่นกลับไประหว่างทางไปทำร้ายคนอื่นอีกแล้วกลับไปบ้านไปทำร้ายครอบครัว ผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงระหว่างของการตัดสินใจนะครับว่า เขาจะ ทำร้ายคนอื่นต่อจะหลบหนีหรือจะกลับไปทำร้ายครอบครัวก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมระหว่างทางเขาถึงทำร้ายคนอื่นอยู่แล้วกลับไปทำร้ายคนในครอบครัวด้วยครับ
อืม
ค่ะ จริงๆเหตุการณ์ในลักษณะนี้มันก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นตัวเร่งในสังคมไทยก็คือการไปก่อเหตุกับกลุ่มเปราะบางที่เป็นเด็กเล็กกันนะคะรวมไปถึงมีผู้คนอีกจำนวนมากที่ต้องมาสูญเสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเรื่องของการตรวจสอบภาวะทางจิตก่อนที่จะครอบครองอาวุธปืนก็คงจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกพูดถึงขึ้นมาแล้วอะไรคือปัญหาคะที่ทำให้การผลักดันเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงได้สักที
คือประเด็นแรกปฏิเสธไม่ได้คือ หน่วยงาน ที่ อดีตตำรวจนายนี้เนี่ยเคยสังกัด ในแง่ของการประเมิน เรื่องสภาพจิตใจ คือก็ต้องอาจจะต้องมองในมิติหนึ่งนะครับว่า โดยกฎหมายแล้วเนี่ย อาจจะเป็นช่องโหว่ช่องว่างว่า เราไม่มีรูปพนักงานพิจารณาว่าคนที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยกฎหมายแล้ว สภาพจิตใจยังปกติดีอยู่หรือไม่ นะครับอันนี้ประเด็นแรกประเด็นต่อมาการจำกัดการเข้าถึงเรื่องการซื้อปืน หรือการซื้อกระสุนปืน ยังทำได้เหมือนปกติทั้งที่คนคนหนึ่งมีความเครียดมีปัจจัยเสี่ยงในการจะก่อเหตุ ซึ่งตรงนี้ผมว่าจะเป็นอะไรที่ต้องมาทบทวนในมาตรการเหล่านี้นะครับ อย่างในบางประเทศเช่น
ค่ะ
ญี่ปุ่น ถ้าเรามีอาวุธปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะไปซื้อกระสุนปืน จะต้องนำปลอกกระสุนที่ซื้อไปครั้งก่อนเช่นซื้อไป10 นัด20 นัดเนี่ยเอามาให้ที่ร้านดูนะครับถึงจะซื้อเพิ่มเติมต่อไปได้
ค่ะ
และต้องเป็นผู้รับใบอนุญาตแบบถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นครับ
ค่ะ อาจารย์แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคงไม่ใช่แค่อาวุธปืนอย่างเดียวเนื่องจากตัวผู้ก่อเหตุก็ใช้อาวุธมีดในการที่จะทำร้ายคนอื่นด้วยอาจารย์มองว่านับจากนี้เนี่ย การป้องกันมันควรจะต้องมีมาตรการอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ
แน่นอนครับอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกประชาชนคนทั่วไป นะครับที่อาจจะก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นจากการใช้อาวุธมีดหรือ ใช้ของมีคมอะไรที่สามารถหยิบฉวยหามาได้นะครับ อาจจะต้องมีการให้คนรอบข้าง เพื่อนสนิทคนในครอบครัวสังเกตพฤติกรรมความเครียดความกดดันการบริหารจัดการอารมณ์ ตรงนี้มีความสำคัญครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไปก่อเหตุกับคนอื่นอาจจะต้องมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจิตแพทย์และจิตวิทยาถ้ามีความเครียดมากๆส่วนที่2คือ
ค่ะ
ข้าราชการทหารตำรวจหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานที่ใช้อาวุธกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง ตรงนี้มีความสำคัญครับต้องมีการประเมินเรื่องสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าประเมินไม่ผ่านอาจจะต้องถูกพิจารณาเรื่องการจำกัดเรื่องการใช้อาวุธครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะคะผู้ช่วยอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะอาจารย์
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ